ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน ประโยคสามส่วนคือประธานกริยากรรม ยังฝังใจจำคำว่าแมวกินปลา แมวนั้นเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลาแมวกินปลาประโยคสามส่วน แมวกินปลาประโยคสามส่วน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนและผู้ปกครองชั้นประถมศึกษาปีที่1/5ที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้ครูแป้งนะคะก็จะมาขยายความต่อในเรื่องของอักษรต่ำ จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักคำที่มีพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้นะคะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้เด็กๆ สามารถบอกการอ่านผันวรรณยุกต์นะคะ พยัญชนะอักษรต่ำได้ ซึ่งคุณครูให้เด็กๆผันวรรณยุกต์อักษรต่ำไปแล้ว อ่านและเขียนคำที่มีอักษรต่ำได้ และมีมารยาทในการฟังการพูดและการเขียนนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีคำถามชวนคิดมาให้เด็กๆ พยัญชนะของคำนะคะ มีอะไรบ้าง พยัญชนะของคำใช่ไหม พยัญชนะของคำอักษรต่ำละกันนะคะ ก็จะมีที่คุณครูเคยให้จำใช่ไหมคะ ที่งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยว มีอยู่กี่ตัวคะ10 ตัวใช่ไหมคะ พยัญชนะต้นมันก็จะต้องมีงองู ยอผู้หญิง นอหนู ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน มอม้า ลอจุฬาและลอลิงนั่นเองนะคะ ส่วนอักษรต่ำคู่ที่คุณครูแป้งให้ท่อง พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อใช่ไหมคะ มีพอพาน คอควาย ฟอฟัน ทอทหาร ซอโซ่ ชอช้าง ฮอนกฮูก คอคน คอระฆัง ชอเชอ ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอธง และพอสำเภา เด็กๆสังเกตนะ พอพาน พอฟัน พอสำเภา มันก็ออกพอเหมือนกันใช่ไหมคะ ฉะนั้นมันจะอยู่ในหมวดคำว่าพ่อใช่ไหมคะ พ่อค้าก็จะมีคอควายคอละคังใช่ไหมคะ ฟันก็ฟอฟันนะคะ ทองก็จะมีทอทหาร ทอทง ทอมุนโท ทอผู้เฒ่าใช่ไหมชื่อซื้อก็จะมีซอโซ่นะคะ ช้างนะคะชอช้างห่อฮอนกฮูกนะคะ คอควายก็จะมีคอละคังด้วยเนาะ ชอเชอก็จะมีชอช้างอยู่ด้วยใช่ไหมคะ ที่เด็กเคยท่องและคัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครูแป้งนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปดูคำนะคะนี่นะคะคำเหล่านี้ที่ครูแป้งให้เขียนนะคะ หรือมีให้เด็กๆแต่งประโยคในวันนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 10 คำนั่นเองนะคะคำที่1ก็คือคำว่า พออพอไม้เอกพ่อ ครูแป้งจะเขียนด้วยตัวสีฟ้าคือพยัญชนะต้นใช่ไหมคะ ออ่างคือสระอและมีวรรณยุกต์คือไม้เอก ครูแป้งบอกแล้วว่าเด็กๆต้องแยกโครงสร้างของคำให้ได้ มีพยัญชนะต้น มีสระ มีวรรณยุกต์และอะไรคะ ตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะท้ายนั่นเอง อันเดียวกันเลยนะคะคำที่สองคือแม่ มอแอแม่ไม้เอกแม่นะคะคำที่สามวออีงอวิ่งไม้เอกวิ่ง วอแหวนคือพยัญชนะต้นสระอีงองูคือตัวสะกดนั่นเองคำนี้มีตัวสะกดแล้ว วรรณยุกต์คือไม้เอกนะคะ ข้อ4พ่นพอโอนอพลไม้เอกพ่น ข้อ5ซออือซือไม้โทซื้อ ข้อ6มอะมะมออัวงอมวงไม้เอกม่วง ข้อ7รอโองอโรง รอเอียนอเรียน โรงเรียน ข้อ8ควานช้าง คอวออายอควาน ชออางอช้างไม้โท ช้าง ควานช้าง ข้อ9ช้างน้อย ชออางอช้างไม้โทช้าง นอยอน้อยไม้โท น้อย ข้อ10เล่นน้ำ ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น นออำนำไม้โท น้ำนะคะครูแป้งอ่านให้เด็กฟัง10คำแล้ว และครูแป้งใช้สีในการเขียนพยัญชนะต้น สีเหล่านี้นะคะบ่งบอกว่าเป็นอักษรอะไรคะ อักษรต่ำนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ เวลาต่อไปนี้นะคะ ให้เด็กๆแต่งประโยคโดยใช้คำอักษรต่ำที่ครูแป้งกำหนดให้ แต่งประโยคอย่าลืมว่าประโยคมีกี่ส่วนคะเด็กๆ 3 ส่วนนั่นก็คือประธาน กริยาและก็กรรม อย่าลืมประโยค3ส่วนนี้นะคะ แมวกินปลาใช่ไหม แมวเป็นประธาน กินเป็นกริยา กรรมนั้นคือปลา แมวกินปลาประโยค3ส่วนนะคะ ค่ะ ก็ขอให้เด็กนะคะ ตั้งใจแต่งประโยคให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าใครแต่งประโยคเก่งๆ ต่อไปนี้ก็จะเขียนเรื่องได้เก่งมากยิ่งขึ้นนะคะ ขอให้เด็กทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ